เด้อน้องปลาเด้อ โบกแม่น้องปลา โบกแม่ โบกทางเพิ่นแน่ มาเลย มาเลย
รถแก่ซีมังพี่น้อง ซีมังมา
เรียบร้อย
ครับ กะเบื้อง
โอ้
มาอีกบ่เนี่ย
อีก อีก อีกบ่ อีก อีก อีก
สังกะสีบาง สีบาง
แม่น สังกะสีบางมาวันนี้
หากันแล้วจักสอบน้องปลา
ได้จักสอบแล้วลูก
สอง สี่ หก เจ็ดสอบ
เจ็ดสอบ
จ่ายเป็นเงินบาท
เลย
หนึ่ง สอง สาม 500
700
ขอบใจเด้อ
คันบ่พอได้ถามเอา
โดย
บ่พอเท่านี้นะ
คันว่า
เดี๋ยวมอบเงินมอบคำเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หน่อยปั๊บ
โดย
ฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
ผมขอบใจหลายๆ กราบทักทายสบายดี สบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับบ่าวตามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องปลาคือเก่าเนาะ โอเค ทางบ่าวตาก็สิได้เข้าหาทางพ่อช่างเพิ่นก่อนเนาะ หลังจากเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อย หรือว่าเข้างานตอนเที่ยงมัน โอเค พ่อแม่พี่น้อง มาน้องปลากันเนาะ เบิ่งมุมไกลสิกะ งามเลยดิ ทางประตูเพิ่นก็ยังจับเดียมอยู่ แต่ว่าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนบ่ายก็เข้างานต่อ สำบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้า สบายดี
วันนี้สีสาบบ่พ่อวันนี้
แม่น
โอ้ คือสีสาบเนาะบัดนี้ สาบไว้เนาะ
แม่นนะ
สาบแล้วจังติดกะโหลบ่พ่อ
แม่น
โอ้ สาบแล้วจังติดกะโหล ไข่ต้องแห้งไวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ย่านแต่ฝนนะถึนลง สาบใหม่ๆ ฝนถึนลงนี่ โอ้ย พอแห้งนะ คือว่าเปื่อยเหลื่อมๆ ลงแล้ว กินข้าวกินน้ำได้เรียบร้อยแล้วบ่พอ
กินแล้ว
มันขอกำหยังเด้
ตำบักหุ่ง
โอ้ตำบักหุ่งตอนเที่ยงเนาะ
แม่น
กับส้มผัก ส่ำนี้แหละอาหารบ้านเฮาเนาะ
แม่นแหละ
ทางนี้ก็ จ้ะ ทางนี้ก็ เอ้าไก่เข้าไปได้ไก่ไปเฉพาะนะ
อืม
เออ นี่ว่าสิ
บ่
สิโบกเนาะ
บริควันบริหยังกัน
ทางในก็
บางช่วง
เรียบร้อยแล้วบ่สาวแก้วอันนี้น่ะ สำบายดีเด้อ โดยสำบายดีเด้อ โดย
สบายดีอีกรอบ
ให้เหยียบได้ขาได้นี่นะสาวแก้วอันเนี้ย
อ่ะ สองแผ่นนี่เจ้าจะเหยียบ สองแผ่นนี่
ขาตัวนี้เหยียบได้บ่ตัวนี้นะ
แม่น เหยียบได้
อ๋อ โดย อันนี้มันเรียบร้อยแล้วตัวนี้เนาะ
แม่น
ลึบลงนี่พอแฮงนี่เนาะนี่
เจ้าก็เฮ็ดให้เพิ่น
มันพอแฮงไม่ค่อย
เฮ็ดเป็นบ่
โอ้ บ่เป็นนี่เนาะ
โดยเฮ็ดบ่เป็นนี่แล้วเนาะ
โดยเป็นโทษเพิ่นได้นี่ โดยน้องปลากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
ยัง
ข้าวเที่ยงยังบ่
เพิ่นของแพ้สิไปทางไหนสาวแก้วนี่
โอ้ย เพิ่นปัดเฮือนตรงนี้
เออ
เที่ยงกว่า เข้ามามื้อเช้านี่ยังเปื้อนอยู่
เพิ่นปัดเฮือน
เพิ่นได้ถ้วยใหม่เพิ่นก็เอาไว้ใส่แล้ว
<laughs>
ปัดคู่มื้อเด้อบัดนี้เด้อเด้อ
ให้มันเกลี้ยงเนาะ
ต้องปัดคู่มื้อให้มันเกลี้ยง ให้มันสะอาด
ไผสั่งสำบายดีอยู่อีหล่ะ
ถ้าว่าเพื่อเฮือนเฮาแล้วเฮาก็กวาดไปนำนี่ก็
โดย
สิสะอาด
โทรศัพท์แม่เอื้อยหนูก็หน่อย ในตารางเตียงเอื้อยสิสะ
โค้งเด้อเด้อ
อยู่
โค้งโค้งเด้อ
ห้องเด้อ
ผู้หญิงเขา
พี่ เออ
เอาใส่สากมาพร้อมเด้อ ใส่สากเลยนี่แหละ มันมีพร้อม
เออ เซาเมื่อย ปัดเฮือนก็เมื่อยบัดนี้
เฮ็ด
บัดลำนาน่ะบ่ได้อัดมันสิได้
บัดมันอยู่สิบัดอัดติ
เฮ็ดอบผิวได้บัด
โอ้ย สมัยเฮือนแล้วข่อยตีลังกาอยู่ใน
บ่ มาก็บ่เห็นซ้ำ
มาข่อยก็นั่งแถวต้นขามแหล้ว
น้องฟ้ากว่าสมอยเนาะ
บ่ เฮือนแล้วเจ้าก็ทันตีลังกาเพิ่นทันได้ขึ้น
อ้าว ขึ้นอยู่แล้วมาตีลังกาอยู่
เพิ่นทันได้ขึ้นเฮือนเด้
สมอยสมิงอยู่เด้เนาะ
ขึ้นเฮือนนี่เพิ่นเตรียมไว้แล้วบ่นี่เนาะ
ยัง
ฮะ
ยัง
วางแผนนะบ่น้องปลา
วางแผนนะว่าเฮ็ดจั่งใดบัดขึ้นเฮือนนี่ เจ้าว่าบัดขึ้นเฮือนนี่บ่จักซ้ำจัก
เนาะ <laughs> สมัยสมิงก็จัก
ลักขึ้นบ่
บ่หลักแล้ว
เอ้านอนเงียบเด้ นอนสงัดบ่เพิ่นเนาะ
น้องปลาบัดอันขึ้นเฮือนนี่น้องปลาสีขาวบ่ทุกคนบ่
หึ
ต้องบ่ทุกคนเลยเนาะอันคู่
หยัง
จิยันว่าลืมบ่ทากับสมุก
โอ้มาทุกคนเด้อ
น้องปลาจื้อบ่ที่คนที่เขามาหาเจ้า
หลายคนอยู่นะ
ระวังเด้อ
สาวก็ไปกิน
มันบ่แห้ง
เป็นนั้นโหลดคลิปยากจมอยู่เดียว
<laughs>
สงสัยน้อง
โอ้
เปิดคลิปยากกะจัดพุ่นแล้วแหละ
ปลา
เฮ็ดไปได
จัดแนวใด
ถูกทิมมาแล้ว
กี่ว่ายิกลงน้ำนะ <laughs>
<laughs>
ว่ายิกลงน้ำให้มันอาบน้ำก่อนนะ
เออทุกทิพเนาะ เออ
บ่ได้ทับทิมแล้วแหละมันยากมันชาอะไร
บ่แล้วมันร้อนบ่จักยิกมันลงน้ำจักว่าขึ้นมาจักว่าน้ำจักเนาะ
โอ้ยขึ้นมารับรองว่าลิ้นม่วนกว่าเก่าแล้ว เบิ่งชื่อก็บ่ได้เลยแม่นแล้ว
ชื่อหน่วยใหม่บ่
ล่างบ่นะ ล่างเครื่องวะ
ขึ้นมาเลยนะ
แบบน้อง
ล่างฮะ
ชื่อหน่วยใหม่ได้
มินตาถามจะปล่อยนะ ล่างเครื่องล่างไม่ได้เอาจุ่มน้ำหามากอะ เช็ดแล้วก็เปิดบานนี้ซัมซิลินแต่ลิ้นเลื่อนคักแต่ว่าแต่
เราไปสร้างบอกเลยเนาะเราเห็น
ยังบ่ได้แต่ว่า
เราก็เฮ็ดบ่
ดีๆบัด
เกือบเห็ดพู้นแหล้ว
เอ้า
<laughs> โทรศัพท์เราตายเป็นโทษอ่ะ
ก็ยังเราถามว่าล่างเครื่องไหนก็ล่างกระจุ่มลงน้ำเบิดแต่ว่าเอาแทบพัก
<laughs> อืมสไลด์ใส่ดิ
แทบใช่
คือล้างถ้วยนี่
คือจากเสียวผ้าแท้เนาะ
<laughs> อืม
เบิ่งผู้นั้นกันนางใช่นะ
นิ้ว
น้องนิวบ่นะ
น้องนิว
อืม
อายุ5 ปี
หลานน้องป่าบ่อีล่ะ
5ปีบ่
5 ปีบ่
ประมาณนั้นแหละ
อืม
อ๋อ
มีหลายกระตัวแท้
5 ปีเนาะใหญ่ไวอยู่เด้นี่
ใหญ่แล้ว
อืม
โอ้
ตัวโหด
เอ้าอันว่าอัน สาบมันนี่ได้บ่ อืม
ลอกกระเบื้องสาบลอกกระเบื้อง
เจ้าบ่สิแต่งเดียมแล้วก็
สาบถ่ากระเบื้องมาเนาะ
<laughs>
พอดีเฮาสร้างอยู่ประตูเอ้ย กำลังสร้างเพิ่นอยู่
อดใจรอเนาะอดใจรอ
เพิ่นว่าสิมาส่งมื้อนี้แหละจักสิฮอดตอนใด
ขอยังฮอนมืออื่น
เอ้า
อีหลี
เพื่อเพิ่นคนขึ้นเด้เนาะ
จังว่านี่แหละ
แต่ว่าห้านอยู่ไกลจักสาวแก้ว
ลงเห็น
โอ้ก็บ่ไกลเด้เนาะ
ไกลเติบมันแหละ หลายกิโลเติบ
เออเนาะแต่นี่ไปหาโรงเรียนนี่จักกิโลก็พอ
ไปกิโล
ฮอดบ่อน
ทางรถมัน8 ลักไป
8 กิโล
8 กิโล
ทางยาง
ถ้ารออยู่ทางยาง12
12 ลัก
อืม
12 ลักรวมเบิด
แต่เขาชุมค่อยย่างแล้วมันไปทางหลัก
ปาโต
อืม
พี่แล้วลงย่างพี่
โน
พุ่นเลย
โอ
แต่ข้าวันมันมีรถ
้
ยากพี่
ย่าง
โดย อืม
ย่างหลักเด้
โอ้เพิ่นต่อขอนใน
โดย บัดนี้แหละ
โอ้ยความมันทันสมัย
ถ้าทางรถแล้วแม่น 8 เนาะพ่อ
โอ้คักแท้เลย
8
อืม
พ่วงเนาะ
เนาะ
ไม่ดักกันเนี่ยไม่ได้นี่ก็
เจ้ามันบ่มีติ เนาะ
ได้อยู่ว่ามีไพ่อยู่บ่
มีเดสามคมเลย
อืม
แดงนะ
ใช่ทีมงานเป็นคนหนึ่งเด้สะ โอ้ทำคุณบ่
โอ้เพิ่นพักผ่อน แบบกินข้าวกินน้ำแต่ขอพักผ่อนก่อนเพิ่นว่า
เออ
สำหรับเพิ่นมาเข้างานอีก
พักผ่อนก่อนเนาะ โอ้
พักผ่อนก่อน
เจ้าบ่า
นั่งค้ำค้างอยู่คือเมื่อยคือมึนแท้
มื้ออื่นนี่น่าจะแล้วได้มื้ออื่นในเนาะ
มื้อนี้แล้วแล้วมื้อนี้ค่อยว่า
ไว้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
บ่ได้พักได้ผ่อนได้บ่นี่นะ
สร้างกระเบื้องเพิ่นยังบ่พัก
พักเที่ยงนะพ่อมื้อนี้นะ
ประตูยังบ่พักแล้วประตูนะประตู
เนาะ
คือหม่ำอย่างเดียวแท้ประตู
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีเด้อ
สบายเด้อ
งานต่ออีก
คือว่าโอเด้
เนาะ
โอ้
งานเมามา
งานเมา
เมา แดดก็บ่ได้
นะมันแล้ว
เขาพวกที่นี่นะ
เลย
เนาะบ่ฮ้อนดีๆนี่
มันทนเลยลูก
มันยังน้องปลา
เนาะ
อืม
ทนแดดทนฝนดีๆนะสีทนได้ใส่ทนดีดีนี่
ยามันบ่เกลี้ยงบ่
เป็นสีทนได้เลย
มันเมิน
เนาะ ทนทานดี
สีทนได้เลยนะ
น้องนิว
จับเหลี่ยมเตาบันได
เบิ่งแน่ผู้อยู่ห่มเนี่ยให้กลัวอัน แบบนี้อยู่ในละคร
นี่คือจอมยุทธเด้
อยู่ในละครหนัง
เฮ็ดไปแล้ว
เป็นน้องปลาพี่น้องเลย
ช่อง7 แบบว่า
สุมือสุวรรณพึกตะกิริยา
อันนั้นเด้
เพิ่นกับการเว้าบ่
ในละครนี่ แม่นแท้แบบนี้
โอ้
ยืนตรงแค่
อ้าว ขาหลบตุ้งบ่
เดี๋ยวเราวะจักสีอันว่าน้ำไผเรา
เปิดแถวจัด
อืม
เรียบ
เออ
แล้วเราว่าปัดเฮือนห้องนั่นปัดแล้วบ่เมียนเบิดบ่
แล้ว
ห้องนั่นได
แล้วอะ
ห้องเก็บของยังค่อยว่า เจ้าคือบ่ได้เก็บออกนะโอ
เออ้
ยไปแม่ไปเห็นเบิดแม่
เนาะ
เบิ่งเด้อเหยียบกระเบื้องเพิ่น
เอ้ยเนาะ
อืม อืม
เก็บออกให้มันสะอาดสะอ้างนะเออ
คันว่าเก็บออกแล้วเก็บออกเบิดแถวนี้
เออ นึกถึงแล้วก็
เอาแล้วก็เอาไปจูดนะ
สร้างเป็นมาห้ามเลยต่อไป
โอ้ได้กับประจุจังเลยเนาะ
ใส่
อืม
เออแต่ว่าเขาเก็บออกแล้วเขาก็
อืม
เขาแล้ว
มื้อนี้คือจอมยุทธนี่นะจอมยุทธขยันบ่มื้อนี้
อันนี้คือจำหยุดเด้
อืม
แต่มือนี้ไปเห็นยังดอกนอนแต่เว้นเลย
เว้นก็ได้นอนอยู่บ่ข่อยว่าบ่ได้นอนซ้ำ
โอ้ ขับคำนั้นไปอยากนอนบ้านโตขอได้นอนได้
อืม ไปนอนอยู่เรือนได้เนาะบ่ได้เด้เนาะ
มื้อ นี้น่ะเพิ่นอารมณ์ดีมื้อนี้น่ะมื้อวานนี่อารมณ์บ่จ่อย
อืม แม่น
บ่จ่อยอารมณ์เฉย
มื้อใดเพิ่นอารมณ์บ่ดีเด้อซะ
เพิ่นสิบูดแล้วมื้อใดเพิ่นอารมณ์บ่ดีนะช่างเพิ่นสิอยากปากมื้อนี้โดด
อืม อันอย่าบอกเด้อเพิ่นเห็นแล้วคอนกุ้ม
เป็นจอมยุทธจอมยิบแม่นี่ป้าคนกลุ่มๆออกมาเลยนี่
อืม อืม
ระวังเด้อเจ้าเป็นจอมยุทธซับ
โน
เพิ่นบ่ได้สนกับไผเด้นี่
อืม
ก็สิเพิ่นสิบ่สนนะเพิ่นมีอันเอาแพปิด ปัดออกปัดออกมีแต่ว่าบ่ควัน
เออ
บัดผู้เฮาอยู่ทางนี้ระวัง
คอนกุ้มติ
กุ้มๆระวังคักแคบเอ้ยน้องนิ้วระวังนะลูกโอ้
มันไง
ควันปูน
หนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
อ๋ออันนี้ว่าขอบบ่นี่นะ ขอบที่ ติด อันนั้นตัวหน้าประตู
มันบันได
แม่นบันไดเนาะ
คิ้วบันได
โอ้
บ่ถ้าว่าประตูเพิ่นติดก็อันสร้างเพิ่นติดก็โลได้แล้วก็เอาอัน
อืม
คิ้วบันไดใช่
โดย
หรือว่าคิ้วใส่ตามนี่เด้ตามประตูนี่เด้
ตามนี้บ่ซอแก้ว
แม่น
นี่เนาะ
ตามประตูทางออก
โอ้โดยโดย
แต่ละจุดเนาะต้องใส่แม่นน่ะบ่
แม่นแม่น
อัน
ต้องใส่
บ้องนี่ก็ต้องใส่เนาะ
อืมอืมถูกน้องปลาเป็นคนกุ้ง
มันมี 1 2 3 บ่อน ขนาดแท้ของปลานะบ่
โดย
เห็นว่าเพิ่นปะ
เพิ่นขยันปกติเด้อมื้อนี้
เอ้าข่อยว่าเป็นหยังข่อยว่า
เนาะ กินยาพิษกวดจังหน่อง
กินยาพิษช่องเลยมื้อนี้
เนาะ
เป็นหยังมื้อนี้คือดูคือมันแท้
แต่เก่าลืมเขย่ากวดจักบ่ หึ
เป็นเด็กที่มักนอนเว้นแต่ละมื้อแต่เว้นบ่ได้นอนจักคน
อืม อืม อืม
คือเราลงรถ
โอ้ มื้อนี้ก็เป็นคนดุคนมันเป็นพิเศษข่อยว่าเป็นหยังเด้
แม่น
สักเขย่าอยู่บ่กินยานะ
บ่มียา
อันเจ็บแขวกินหยังซะ
อืม
บ่ได้กิน
โอ้ยสมพ่อเพิ่นจังอันบ่นั่นดอกเนาะบ่ท่า
แม่น
สมพ่อเพิ่นจังบ่ยากกันว่าไปทอน บ่กินก็เช้าเพิ่นน่ะ
อืม ชอบเองติ อืมคนกระกลัวเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นปัดเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โน่น ในสร้างเขาเพิ่นก็มาละ
ไปสร้างมา
สำบายดีเด้อนะ
สบายดีเด้อ
ข่าวการของงานต่อบ่มื้อนี้
ต่างว่า
มื้อนี้จังได๋สิแล้วบ่มื้อนี้ห้องโถงนี่ คือสิแล้วอยู่เนาะเบิ่งนี่
จักว่าสิได้ติดเรือนครัวก่อนจักบ่ บ่แม่นห้องน้ำเนาะสร้างเนาะ
บ่ค่อยสิได้ติดมันแคมมันก่อน
ติดแคมก่อนบ่
แล่ ทางนี้ให้มันเต็มเบิดก่อนเนาะ
โอ้
มันเต็มหมดก่อน
โอ้แบบติดแคมให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนจัง
โดยโดย
เฮาจังไปเฮ็ดทางเรือนครัวเนาะ
โดย
ทางห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำเรียบร้อยจังมาเข้าพาหรือว่าติดทางนี้บัด
โดย มืดมือนี่ก็จักว่า เรียบร้อยจักเพิ่นเนาะ
โดย
ไวซับเฮ็ด
เพิ่นว่าห้องน้ำเพิ่นสิติดแต่ว่าเพิ่นต้องอันทีแรกเพิ่นอยากติดทางนี้ก่อนแต่ว่าต้องรอประตูเฮ็ดทางนี้เสร็จก่อน
อืม
เดี๋ยวมันสิเกะกะ
เอาทางนั้นแล้วกันเนาะ
โดย
ก็จังติดออกไปเลยบัดนี้
ถ้าว่ากระเบื้องมาประตูติดมื้อนี้แล้วก็สิได้ติดอยู่ทางนี้นะ
แม่น
แต่ว่าต้องรอกระเบื้องมันมาก่อนจังสร้างเฮ็ดเลย
จะรอกระเบื้องก่อนว่ากระเบื้องสิมาจักโมงเนาะ ยังบ่ฮู้
นี่เพิ่นสร้างมาเฮ็ดแต่นั้นแล้วเพิ่นสิมาติด
โดย
ห้อง
เดี๋ยวนี้ถ้ากระเบื้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
แม่น
โทรสั่งเพิ่นแล้วเพิ่นว่า สิมาส่งให้มื้อนี้บ่
แม่น
แต่ว่าบ่ได้นัดว่าจักโมง
ยังบ่ฮู้ว่าจักโมง
จะว่า 7-8 โมงแลงพุ่นบ่จักเนาะ
บ่หาล็อกเนาะ <laughs> บ่แห้งงี้เนาะ
เอาเพราะว่า ผู้ส่งนี่ก็มันหลายบ่อนไป บ่แม่นว่าสิส่งแต่เจ้าหั่นนะ
มาถึง
ถ้าว่าเพิ่นบ่มีหลายบ่อนไปก็
ก็สิไวเนาะ
เนาะ
แม่น
ประมาณบ่ายก็มาแล้ว
ประมาณบ่ายโมงเนาะเพิ่นนัดว่าจักโมงซั่น
ตอนนี้บ่แม่นบ่ายโมงครึ่งแล้วบ่
แม่น
บ่ายโมงครึ่งเลย
เพิ่นนัดก็ว่าช่วงบ่ายนี่แหละ
โอ้
บ่ายนี่ บ่าย 3นี่บ่าย 2 บ่าย 1เนาะ ถ้าว่ากาย 3 โมงไปแล้วแลงบ่าย
เด้อ เอาลงในทางแม่สิ โดย
ที่ผู้ถ่ายเนาะ
นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง
คือว่าทางในทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ทางสร้างเพิ่นมาอีกจักประมาณอีกจัก2มื้อ ติดกะโลนหรือว่าติดกระเบื้องน่าจะสำเร็จเพิ่นเนาะ ดูว่าห้องนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องนี้ ยังห้องนั้น ห้องนี้ก็ยังบ่หลายปานใดห้องนี้ก็ ยังจะติดแจตามขอบนั่นครับ ทางนี้ ประมาณอยู่5แผ่น ออกมานี่
แม่นบ่บ่แม่น
แล้วก็ออกมานี่ หรือว่าแล้วก็ออกไปนอกครับ ภาษาเบิ่งนี่สิประมาณอีกจัก3มื้อน่ะจะสำเร็จ ทางเพิ่นติดกระเบื้องหรือว่าปูตากะโล
มาส่งเพราะว่ามีทางเบื้องแล้วก็ตักสิมาแล้วเนาะ
แม่นจักเสียงรถน่ะ
เสียงมันแถวนี้นะ
หึ
เสียงฝนก็คักอยู่ว่าบ่ทราบบ่เฮ็ดตัวนี้ใหม่ผู้นี้มาผู้ออกมา
เพิ่นก็เอาแนวมามุง
อืม
เพิ่นเอาแนวมามุงอยู่ดอกว่ะ
<laughs> เด้ขอยันเสียงรถนี่อยู่น่ะ
นั่นแหละ
คือสิแม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นได้เห็นโตหูลุยๆมาแล้วพูน่ะ
โอ้เสียงนักเนาะของมันนี่
ตัวสีเขียวๆว่ะ
บอกกับไพ่บ่เห็นเนาะฮอดสีเขียวๆพุ่นน่ะ
แม่นเพราะว่า รอตามไม้
โอ้แม่นดี
สีเขียวๆว่ะแต่มา
ออกเด้อออกเด้อเนาะผม
เอ้ามันอยู่บ่ได้อะนะไปยังน่ะ เพิ่นจะเป็น YouTube บ่นี่นะ
น้องปลาเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์เพิ่นก็ ออกเด้อออกเด้อเนาะ โอ้น้องปลาเพิ่นน้องปลา
ปลาขึ้นไปปีนนี่ซ้ายกองเจือนแล้ว
ระวังเด้อระวังเด้อน้องปลาเด้อโบกแม่น้องปลาโบกแม่ โบกทางเพิ่นแน่ มาเลยมาเลย
รถแก่ซีมังพี่น้อง แก่ซีมังมา
เรียบร้อย
ครับกระเบื้อง
โอ้
มาอีกบ่เนี่ย
เอกเอกเอกมาอีกเอกเอก
ปากคำออกก็ได้เลยเนี่ย
พอแล้วเนาะพอแล้ว โอเค จังไรน้องปลา
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
เด้อสบายดี
เปิดเป็นยูทูบเบอร์ได้มื้อนี่
สบายดีเด้อ
เป็นยูทูบเบอร์ได้จักมื้อได้นี่ล่ะ
โอ้ยเป็นมือกล้องซื่อ
บ่
ข่อยนึกว่าเจ้าเฮ็ดยูทูบช่องตั้งช่องเองไงนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
มื้อใดสิเฮ็ดคือว่าแล้วดำนา
โอ้ยเนาะ
วางแผนนี่บ่สิเฮ็ดยูทูบเบอร์นะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยถามนะ
ข่อยหา เว้าบ่เก่งข่อยอายกล้อง
เจ้าอันเฮียนก่อนเด้อ กะทักทายสำบายดีเด้อ
อายกล้องเบิ่งแน่เขาในกล้องข่อยพุ่นเจ้า
แม่น
จะเป็นมือกล้องให้ไผชานี่นะ
เป็นมือกล้องให้ฟังพอสุกเพิ่น
โอ้ ชอบไปก่อน
ปูนนี่ก็มาฮอดเรียบร้อยเนาะ
มาฮอดเรียบร้อย ได้เอา
เอาจักรยานเอานั่นออกเนาะ เอาจักรยานเอาล้อเข็นเนาะ อันหลังกะสีเพราะ
กระเบื้องสังกะสี
กับกระเบื้อง
สังกะสีก็แม่นบ่ฮะ เห็นล้างน้ำบ่
แล้วนี่เพิ่นสิปูออกมาฮ้อนเลย
จักสอบก็อันนี้นะทั้งพอนี่
40 เอาเลย
20 สอบอ๋อ ตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
แดง
โดย
10
เขียว 10
พี่น้องเอ้ย
แดงก็ 10 เขียวก็ 10 กะโลนี่
6 7
ใกล้ๆเนาะ
ประมาณนี้ มื้อนี้ก็ทางผู้เพิ่นนำส่งมา มาส่งฮอด
มาถึงที่เนาะ
แล้วพี่น้อง
ไข่ดอกยามนี่ครับ
ครึ่งมื้อนี้
เรียกว่าช่วงนี้ฝนมันก็บ่ตก
บ่แน่ได้
ถ้าคือฝนตกนี่ไปบ่ได้เลย มาเลย มาเลย
ถอย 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 บอก
เงียบ ปูน้องปลาระวังเหยียบได้กระปูได้ด่าเด้อ
พอ พอ
เรียบร้อย
กระเบื้องหน้า 20 คูณ 25 25 คูณ 40
หรือว่ามื้อนี้ก็สิได้ติดเลยบ่พ่อนี่
แม่นเลย
โอ้
ติดเลยแล้ว
ว่าได้ติดเลยมื้อนี้เนาะ โอ้
ປ່ອຍຢູ່ບ່ອນນັ້ນເລີຍນະ.
<laughs> 20 ສອບເນາະ ປັນກັນຄົນລະ 10 ສອບ. ຕຸ້ມ ຕຸ້ມ
ເນ
ເນາະ ໄວເດ້ ຫາກໍໄດ້ສາມສອບບໍ່? ສີ່ສອບ.
ສືບມາຈິຈະ
ສືບບໍ່ໄຫວແລ້ວຂ້ອຍກະ ເບິ່ງ ຂ້ອຍໄປກ່ອນ.
ລົງປູນ ລຳບາກ ໄວ້ນອກກໍບໍ່ໄດ້ ຢ້ານຝົນຕົກ.
ຝົນຕົກມັນຊິແຂງເນາະ ນ້ອງປາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກມາເສຍຫາຍໄດ້ແລ້ວ.
ຈັບມືກໍສະບາຍ.
ສອບປູນແຕກ.
ແຕກບໍ່?
ສອບປູນແຕກ.
ບໍ່ຕ້ອງເປັນຄວັນຄືວ່າອີກດອກ.
ປູນແຕກບໍ່ຈ້ະ?
ຢ່າ ມັນອອກມາໃສ່ສ້າງເພິ່ນນັ້ນ ເອົາໄປໂກຍເລີຍ.
ສັງກະສີບາງ ສີບາງ.
ແມ່ນ.
ສັງກະສີບາງ.
ມາວານນີ້
ຫາກໍເລີຍສອບນ້ອງປາ.
ໄດ້ຈັກສອບແລ້ວລູກ?
ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດສອບ.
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 ສຽງຢາກກິນກ້ອງໆນະ ເຂົາເພິ່ນອັດດັງເພິ່ນເລີຍ.
ເພິ່ນວ່າ 10 ສອບ ປູນຂຽວ 10 ປູນແດງ 10.
ໄ
ດ້ຢູ່ແລ້ວນະ ຄົນງານມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ໆ.
ກ້າມໃຫຍ່ນະ ເພິ່ນຄົນໄວ.
ແມ່ນບໍ່ນ້ອງປາ?
ໂດຍ ເພິ່ນມີແຮງ
ໂສດບໍ່? ໂສດບໍ່ທັງສອງບໍ່?
ໂສດຕອນໄປສົ່ງປູນນະ ກັບເມືອກະ
ບໍ່ແມ່ນໂສດເມຍເຜີບໍ່?
ໂສດອີ່ຫຼີນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນແຮງແລ້ວນີ້ເນາະ.
ຕົວນີ້ແມ່ນຢູ່ເນາະ.
ຍັງເຫຼືອອີກ 10 ສອບເນາະ ປູນຂຽວ 10 ແມ່ນ ປູນແດງ 10.
ຍັງຕົວແດງ.
ແມ່ນ.
ເອົາໂຕໜຶ່ງມາ ແຕ່ວ່າຄົນລະເຄິ່ງຊີ້ນະ.
ຢ່າງລະ 10.
ແຕ່ວ່າປູນແດງນີ້ເຮົາຊິເອົາມາເທກັນເປື້ອນ ກັນເຈື່ອນ.
ຈະດິນນີ້ລະ ຈະດິນ. ບຶ້ມ.
ສະແດງວ່າໄວ້ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เยอะก็มันต้อง
แต่ว่าได้เฮ็ด ซอยกัน แล้วแหละแต่ว่า
หาเล็กสามน้องปลาจะหาบ่ จะได้หาสอบ
โมโห
ป้าว่าเบิดปูนเบิดที่มั่งเนาะ
หกศอกอีกสี่ศอก
เก้า
ก็ต้องมีเรื่องอยู่บริการ
สองคน
เจ็ดศอก แปดศอก
แต่ก่อนนี่เจ้าเคยไปสวรรค์ที่ไหนสวรรค์
ก่อนนะ
แต่ว่ามาบ้านมาบ่อยง่ายเนาะ
ควันบ่ลูกควันบ่
เก้าศอก
ช่วยได้มาย่าง
ปิดปากนะ ควันควันบ่ควันป่ะ
10เรียบร้อย
ครบแม่นบ่
แม่ผมก็อยู่บ่
ครบเนาะจะจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ยามนี่อยู่ละลายอยู่แล้ว เนาะ
เพิ่นติดก็งามเลยเพิ่นติดกันเนาะ
แม่นแน่ทางได้เราเพราะว่าเราเฮ็ดเปียกเนาะ
แม่เขาว่าบ่อนอัน
ถ้ามันแห้งนี่บ่
เศษก็บ่ค่อยลายนะ เอาติดนี่
ของมันแห้งก็ติดได้คือกันว่าในเมืองเฮ็ดได้น่ะ
อืม
เฮ็ดแบบแห้งคือเพิ่นเฮ็ดอันที่ว่านั่น
แต่ว่าเฮ็ดแบบว่า
เฮ็ดได้มันก็อยู่ได้
เปียกแน่เปียกแน่บ่เปียกแน่นะพอดี
อืม
บ่ง่ายเทินนะว่าจะเปียกดีกับบ่เปียกว่าสิแห้งดีกับบ่แห้ง
ไว้แบบนั้นน่ะ
แม่น
ที่ไว้คุณภาพมันบ่ค่อยดีปานใด
บางทีก็โป๊ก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 
แบบนั้นบ่
คุณภาพมันอยู่บ้านเฮาเอาแน่นอนคุณภาพดีแน่
แต่ว่าเฮ็ดเปียกที่แน่นอนบ่
แม่นอยู่ในเมืองเฮ็ดแบบสูบเปียกก็ได้กัน
มันแห้งมันแห้งนี่
มันอยากคั่วคั่วไว้เนาะว่าซั่น
แม่นความไว้ก็จ้างเรื่อยได้บัดนี้นะอยู่บ้านเฮาก็
แบบนี้ดูดซึมแน่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะหน่อยก็ว่าเอ้ยสร้างก็เฮ็ดบ่มีคุณภาพโลกนี้ที่สร้างอีกเนาะ
แม่น
กับเปียกที่นี่มันได้แห้งแต่บ่ได้
อยู่บ้านเฮาอยู่บ่
พอมันน้ำผมดูดซึม
แม่นแม่นเปียกเด้
บ้านนี่โอ้ยเป็นเกี่ยวแล้วเกี่ยวไปก็ได้เงินไว้ไปไว้เฮ็ดแบบนั้นคือนั่นน่ะได้งานหลายอยู่
อืม
มันก็ร้อยคือกันแต่มันก็ได้ชั่วคราวคุณภาพนะ
โดย
2-3 ปีทีมันก็เริ่มออก
คือออกเลย
ได้จะกล้อง
อันนี้มันอยู่ตรงนี้แน่เนี่ย
โดยกิโลเฮ็ดบ่มาตรฐานก็อุ้ยน่ะเฮือนบ้านผู้นี้น่ะว่ะ
คั่วออกจากแซ่ติ
แม่น
บ้านเดียวกันเด้
บ้านเดียวกันเขาเจ้าก็บ่อยากจ้างแล้วบัดนี้
แม่น
ผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าหลายคนเว้า
ใช้หลายทาง
ล้ามไปฮอดหูตัวเองบัดอ่ะอายมุ้ยบัดเนี่ยนะเนาะ โอ้ยเฮ็ดให้ก็เฮ็ด กิโลกิไลก็
บ่คักหยังติ
บ่คักอีก
อืม
เฮ้ย ช่างมันต่ำเด้
เรียบร้อยเนาะ
ไปจ่ายอยู่ไสนี่
ฮ้อนเอ้า
จ่ายอยู่พุ้นบ่ กลางแดดอยู่แล้ว
อุ้ย ฮ้อนแดดอ่อนจัง
เอ้า
ให้ไปเช็คบิลกันเนาะ
ปลาพิมพ์
น้องปลาไปเอาบิล
โอ้
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดบิลหาย
บิลหายพอแฮงแล้ว เช็คของนี่น้องปลา
รวมยอด รวมยอด
รวมยอดด้วยค่ะ
2,560,000 กีบแล้ววะ
2,500,000
2,500,000 ว่าพี่ลูกปะ 2,560,000 กีบเนาะ ถ้าอะไรเป็นเงินบาท
3,700
3,700 บาท
พันหนึ่งเท่าใดเป็นไร
690,000
690,000 ถ้วน
มันกะสิทางเฮามื้อนี้กะ
690,000 ถ้วน
โล
สี่กันเนาะ ทางเฮามันกะ
94 บ่
94
ค่าเพิ่นแบกลงให้ 4,000
จ่ายเป็นเงินบาท
เลย
หนึ่ง สอง สาม 500
700
ขอบใจเด้อ
อันบ่พอได้ถามเอา
โดย
บ่พอเท่านี้นะ
คันว่า
โดย เดี๋ยวมอบเงินมอบคำเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หน่อยปั๊บ
โดย
ฮ้อนนะ
ฮ้อนเนาะ
ผมขอบใจหลายๆ
ครับ โดย สั่งเพิ่ม
โดย
ไปแล้ว
มาครบชุดเนาะ
มี
มาครบหมดแล้ววันนี้
ทางช่างประตูเพิ่นจัดการบริหารงานมานี่
โดย
ตอนนี้เพิ่นอยากเฮ็ดอยู่ คาแต่พวกนี้
แข้งของขา
แม่น ของขาของแข้งอยู่ อยากเฮ็ดหยังก็คานำซุมเจ้านี่ว่าซั่น ไปได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่กระเบื้องเบิดเลยขึ้นอุ๊บแล้วบ่
แม่นแล้ว โอ้ ตัวชีมันสิเป็นห้างนี่บ่
โดย
เออ
ทางนี้ก็
โอเค บัดนี้เนาะ
โดย
ทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวกลับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้คือว่าค่ำเลยเนาะ เพื่อเมือไกลเติบ กลับเด้อ ทางพ่อสร้างเด้อ โดย สำบายดีเด้อ โดย กลับเด้อตู้เด้อ โดย โอเค โอเค พ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ ทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้บ่าวถาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดี สำบายดี